อะแต่ว่านะคะวันนี้เรื่องของนางงามเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะเรายังมีอีกหนึ่งเวทีค่ะกับ
ค่ะ
Miss Grand International นะคะเวทีนี้นี่เขาก็โอ้โหมีแบบเรื่องราวเผ็ดร้อนเรื่องราวอะไรตลอดเหมือนกันนะ
คือ คือนี่ก็ชอบนะ ชอบเวที
ค่ะ
Miss Universe เอ่อ Miss Grand International สองพันยี่สิบเอ็ดชอบเพราะว่าคือแต่ละประเทศเนี่ยมาแบบแซ่บ
Miss Grand ค่ะ ค่ะ โอ้ใช่
มาแบบเผ็ดร้อน
คือจำจำได้เลยคือแต่ละประเทศเนี่ยเวลาเขามานี่คือแบบต้องบอกว่าเป็นการประกวดประกวดนางงามที่ค่อนข้างรูปแบบใหม่เหมือนกันนะพี่เล็กซี่คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาประกวดนางงามเนี่ยเราก็จะมีทัศนคติที่ว่านางงามต้องเรียบร้อยโบกมือยิ้มหวานอะไรแบบนี้ค่อยๆเดินแต่ตั้งแต่มีมิสแกรนด์นี่
ใช่ อืม ค่ะ แซ่บเนาะ
นะแต่ละประเทศนี่คือแบบ
ชอบ
ชอบมากจริงๆค่ะเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละคนด้วยเลยทีเดียวนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยการจัดประกวด
อืม
Miss Grand International นะคะตอนนี้ของประเทศไทยของเราเองนะคะคุณณวัฒน์ค่ะเขาก็ยัง นะว่าจะจัดที่ภูเก็ตอยู่ซึ่งภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ของเรานะคะตอนนี้เขาก็แบบมันก็อ่ะกำลังจะเปิดประเทศแล้วเขาก็เห็นบอกว่ายังมีเรื่องราวมีปัญหามากมายอยู่นะคะทั้งเรื่องของผู้ติดเชื้อเองอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าทางประเทศไทยของเราเองนะคะก็พยายามอยากให้นักท่องเที่ยวนะคะกลับมาท่องเที่ยวประเทศไทยของเราค่ะซึ่งคุณณวัฒน์นะคะย้ำค่ะว่าการจัด
ค่ะ อืม
Miss Grand International ที่ภูเก็ตนะคะยอมรับตรงๆค่ะว่านางงามบางประเทศเขาก็ไม่มาประกวดนะคะอาจจะด้วยสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า ด้วยนะคะแล้วก็หลายๆอย่างด้วยเหมือนกันนะคะต้องบอกว่านะคะมีปัญหาปวดหัวมาให้ตลอดเลยค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังตั้งรับไหวนะคะสำหรับคุณณวัฒน์อิสรไกรศีลค่ะผู้อำนวยการกองประกวดเวทีนางงามดังนะคะตอนนี้ค่ะเขาก็พร้อมที่จะมาชี้แจงชัดๆแล้วนะคะเรื่องที่ว่ามีกลุ่มคนในภูเก็ตนะคะเขาไม่ต้อนรับค่ะไม่อยากจะให้เวที Miss Grand International เนี่ยนะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด มาประกวดที่ภูเก็ตค่ะแล้วก็ยังมีดราม่าที่นางงามบางประเทศค่ะจะไม่มาประกวดที่ภูเก็ตนะคะที่ยังหวาดผวาอยู่นะคะรวมไปถึงคดีเนอะจริงๆแล้วแบบเสียดายมากนะคะที่ภูเก็ตของเรานะกำลังจะเปิดประเทศให้เป็นตัวอย่างสักหน่อยนะคะก็มีทั้งคดีสะเทือนขวัญด้วยนะคะแบบข่มขืนด้วยอะไรด้วยนะคะทำให้ต้องยอมรับตรงๆนะคะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาก็ยังกลัวอยู่เช่นเดียวกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณณวัฒน์นะคะเขาก็ยังยืนยันชัดเจนค่ะว่ายังมีจุดยืนที่ชัดเจนนะคะว่าเป็นเวทีนางงามเพื่อประชาธิปไตยค่ะและสำหรับกระแสต่อต้านนะคะที่มีคนบางคนในภูเก็ตนะคะไม่ต้องการให้ไปจัดประกวดที่ภูเก็ตก็ยอมรับจริงๆค่ะว่ามีบ้างนะคะเพราะว่าคนพวกนี้นะคะไปอิงการเมืองค่ะ
อืม อืม
ไปคิดว่าจะเอาการเมืองเป็นที่ตั้งนะคะไม่ได้คิดถึงว่าผลประโยชน์ส่วนใหญ่จะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าต้องยอมรับว่าถ้ามีการประกวดระดับประเทศแบบนี้ค่ะด้วยเม็ดเงินหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมันมันช่วยจังหวัดได้จริงๆด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคือด้วยความที่มีเรื่องของการเมืองด้วยอะไรด้วยนะคะทำให้ หลายๆคนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเองนะคะก็รู้สึกว่าไม่อยากให้เวทีนี้มาประกวดนะคะซึ่งคุณณวัฒน์ค่ะก็ได้ออกมาบอกนะคะว่าเขาได้รับแรงเชียร์ แล้วก็ได้กำลังใจจากคนภูเก็ตเยอะนะคะที่บอกว่าให้มาจัดที่ภูเก็ตได้เลยค่ะเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตนะคะเขากลับมาแบบว่าคึกครื้นคึกคักกันมากขึ้นด้วยเพราะว่าตอนนี้นะคะที่ภูเก็ตแย่จริงๆค่ะคุณณวัฒน์นะคะได้บอกด้วยค่ะจากที่เขาได้ไปภูเก็ตครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะคือต้องยอมรับว่าทั้งโรงแรมหลายๆแห่งนะคะก็ปิดตัวลงนะคะแล้วก็ร้านอาหารก็ปิดไปอย่างเยอะมากด้วยและสำหรับเรื่องของนางงามจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะที่จะไม่มาประกวดที่เมืองไทยปีนี้นะคะที่มีข่าวออกไปแล้วเนี่ยคุณณวัฒน์ยอมรับค่ะว่าเป็นเรื่องจริงนะคะซึ่งที่ ผ่านมาค่ะมันมีข่าวนะคะที่แหม่มสวิสค่ะที่มาเข้าโครงการของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะแล้วก็มา
ค่ะ
คือมีเรื่องมาโดนฆ่าตายที่ภูเก็ตด้วยนะคะซึ่งก็ทำให้นางงามจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยอาจจะยังรู้สึกสะเทือนใจนะเพราะว่าเป็นคนของประเทศเขาด้วยนะคะซึ่งข่าวนั้นเนี่ยก็เป็นข่าวใหญ่มากๆทั้งที่ประเทศไทยแล้วก็ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่านางงามจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็คงจะไม่ได้มาร่วมงานกับเราด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็สถานการณ์โควิดค่ะ
อืม อืม อ่ะก็ต้องบอกเลยค่ะ
อือหือ
เป็นอีกหนึ่งเวทีที่น่าจับตามองมากๆคุณผู้ชม เพราะว่าการที่จัดในประเทศไทยอย่างน้อยนะ
ค่ะ
ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเนี่ยก็ถูกนำเสนอผ่านนางงามในแต่ละประเทศเพราะเชื่อว่าฐานนางงามนะคุณผู้ชม
อือหือ ค่ะ
เขาก็ตามมาเชียร์นางงามประเทศเขาเนี่ยแหละคุณผู้ชม
อือหือ ค่ะ
โดยเฉพาะสมมุติว่าบางประเทศที่เขาคลั่งไคล้เรื่องของนางงามมากๆ
อืม
บางคนอาจจะบินตามนางงามมาเพื่อถือป้ายไฟ
อืม นะ
บางคนอาจจะบินมาเพื่อมาเชียร์นางงามของเขาโดยเฉพาะก็ได้ทำให้เม็ดเงินเนี่ยมันเข้ามารวมไปถึงการเก็บตัวของนางงาม
ค่ะ อือหือ
มันจะต้องมีการนำเสนอและ
ค่ะ
present ในสถานที่ต่างๆการทำ
อืมใช่ค่ะ
วี ทีอาร์
อือหือ
การโปรโมทเรื่องของการท่องเที่ยวในจุดท่องเที่ยวต่างๆ
ค่ะ
เราเชื่อแน่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวถูกนำเสนอผ่านวี
อืม ค่ะ
ที อาร์ ถูกนำเสนอผ่านตัวนางงามเองทำให้คนเนี่ยมั่นใจประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
เราอยากจะให้มองแบบนี้คุณผู้ชมว่าการประกวดนางงามเนี่ยก็คือการประกวดนางงาม แต่ถ้าคนเอาการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องอาจปฏิเสธไม่ได้
อืม
เพราะว่าคุณณวัฒน์เป็นคนที่พูดถึงเรื่องของการเมืองค่อนข้างบ่อยครั้งชัดเจนนะ
ค่ะ อืมเขาก็ชัดเจนอ่ะชัดเจนในเรื่องการเมืองพอสมควรค่ะ
หลายๆคนก็เลยบอกว่าเอาเรื่องของการเมืองมารวมกับนางงาม
อือหือ
เอาเรื่องนางงามมารวมกับการเมือง
อืม อืมค่ะ
มันก็เลยมารุมมาตุ้มกันอยู่แบบนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าคุณณวัฒน์จัดอาจจะไม่สนับสนุนแต่ต้องแยกให้ชัดเจนคุณผู้ชม
อืม อืม ค่ะ
นะว่าอย่างที่คุณณวัฒน์บอกเนี่ยเราเข้าใจได้เลยว่าเขาเป็นเวทีนางงามเพื่อประชาธิปไตย
อืม
เขาไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะเขาชี้แจงแบบนี้ในไลฟ์สดของคุณณวัฒน์เนี่ยเขาบอกชัดเจนแต่หลายๆคนเนี่ยก็เข้าใจไปแบบนั้นคุณผู้ชม
ค่ะ อือหือ ค่ะ
แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่า
อืม
อ่าคุณจะห้ามเข้าใจแบบนั้นคุณจะห้ามเข้าใจแบบนี้เอาเป็นว่าเรื่องแบบนี้นะคุณผู้ชมก็แล้วแต่แล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละท่านแล้วกันว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรบ้างกับการประกวดในครั้งนี้
อืม นี่ไง ค่ะ อืม คือเชื่อว่าหลายคนนะคะคงเกรงว่าการประกวดครั้งนี้ปุ๊บอาจจะเป็นการประกวดนางงามเดี๋ยวอาจจะมีหลุดเรื่องการเมืองเข้ามาหรือเปล่าแล้วมันทำให้เอ๊ะการชมนางงามนี่มันไม่ได้สนุกเหมือนเมื่อก่อนแล้วไหมอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะมาในรูปแบบไหนแต่เขาจัดแน่นอน
อืม อืม นะจัดแน่นอนปลายปีนี้ปลายปีเดือนธันวาคม
นะที่ภูเก็ตจัดแน่นอนปลายปีนี้ ค่ะรู้สึกว่าภูเก็ตนี่ปลายปีนี้มีมีหลายอย่างเลยนะมีทั้งแบบอ่ะแววๆมาคอนเสิร์ตด้วย
นะ เขาดาวใช่ไหม
อะไรด้วยนะอ่ะต้องลองดูนะภูเก็ตนี่อาจจะเป็นเป็นจุดหนึ่งนะคะที่จะได้โปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยเรานะคะหลังจากที่เราเปิดประเทศเราด้วยแต่ก็ต้องต้องยอมรับนะจากคดีอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นนะคะเราก็ต้องกลับมาสร้างภาพลักษณ์ของประเทศเราอีกครั้งหนึ่งนะ
เออ อืม ใช่ เอาง่ายๆอย่าให้โควิด
ค่ะ
เดลต้าพัดอะไรพวกเนี้ย
มาอีกแล้วนะอืมค่ะ
มันมาเลยอย่าให้มันมาแล้วก็ให้คนไทยได้ฉีดวัคซีนกันทั่วหน้า
ค่ะ
ป้องกันกันให้ได้ก่อนแล้วพวกโควิดต่างๆเนี่ยอย่าบินเข้ามารวมไปถึงนะในส่วนของเส้นทางธรรมชาติก็อย่าเพิ่งมาเห็นล่าสุดเนี่ยจับได้
อืม ค่ะ อืม
สองสามร้อยคนเนี่ย
อืม
แรงงานจากต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
มามาอีกแล้วเห็นไหมมาอีกแล้ว
พี่ๆหม่องหม่องเนี่ยนะหม่องก็เดินเท้ากันมาเต็มไปหมดเลย
ค่ะ <laughs> อืม